ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ากลับสู่รายการ Smile Channel ครับผมกับผมนาย leonnekung เจอเก่าและตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ผมเจอปาฏิหาริย์นะคุณผู้ชมฮะ ผมเจอพีระมิดอะ โอ้มันจะดูไม่ดีฮะถ้าผมลงไปตรงนั้น ค่อยๆเซาะตรงนี้ดีกว่า เซาะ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  ตรงนี้ออก โอเคปลอดภัย โอ้ทอง โอ้เพชร diamond ฮะ saddle golden face skeleton bone ฮะ ถอนนี้อะไรได้ถอนไปฮะ เจอ diamond เม็ดแรกฮะโดยที่ไม่ต้องเสียแรงขุดฮะ สุดยอดไปเลยเลียวเนี่ย นายนี่ฉลาดจริงๆ โอเค อืม อืมผมลงมาไงโดดลงมาเลยดีกว่า ปุ๊บ จุ๊บ ปุ๊บแอะ ผมอัดสองรอบติดต่อกันโดยลืมเอาไมค์ลงมา แล้วเรามาแฉความเฟลคนอื่นฟังทำไมเนี่ยโอ้ จึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ smooth sandstone ฮะ จึ๊บ เกตความเหนียวผมหมดแล้วนะฮะ แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ผมว่าผมลงไปเนี่ยตายแน่ เออเอออะไรเนี่ย What the fuck ผมกำลังทำ intro Mask Rider สุดโปรดของเราอยู่นะโอ้ Rotten Flesh ลืมไปมี ยำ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  นำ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 ฟิเนเล่ เดี๋ยวผมจะหาหมูสักตัวฮะพร้อมเบ็ดติดแครอทของผม พามันท่องเที่ยวไป นะฮะแล้วตรงนี้ฮะตรงนี้ข้างบ้านเราก็มีนี่ฮะ เขต ไม้เน่าฮะ สุดยอดสุดยอด เจ้าแกะน้อย แกจะว่าอะไรใช่ไหมฉันเอาแกไปเลี้ยงในบ้าน อันแสนสุขของฉัน แกต้องการใช่ไหม โอเคเลย เจ้าแกะน้อย เออผมมี saddle แล้วนี่นะผมขี่ม้าได้แล้วนี่ เยอะจุดยอดไปเบย อามองดูสลีฟพี่เอกก็มันไม่แพ้กัน อุ๊ยล่วง แบบเล็ดพัมกินครับ โอ้มีขนมปังกินแล้วผู้ชมครับ นอนดอกงบงบงบเออเรานี่ครับผมเช็คความแหลกของกล้อง ปล่อยแกนั้นไป ในคืนที่โหมกระหน่ำ พวกนายไปทำให้ฉันเดือดร้อนสักเท่าไหร่ ผมว่ามันมีไม้ jungle อยู่หรือเปล่า ผมขอโค่นต้นไม้ทำรั้วสดจับเจ้าพวกนี้ไว้ดีกว่า เจ้าหมาน้อย รู้สึกไงกับฉันเจ้าหมาน้อย บอกสิเจ้าหมาน้อย ไม่สนฉันหรอกเจ้าหมาน้อย โดนลงทันแน่ๆ ตื้อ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  เสียงมันน่าเบื่อแป๊บนึงครับผมเปิดเพลงไปด้วยเอาเนี่ยเพลงจะทำ intro ฮะ เพลงคาเมนไรเดอร์วิซาร์ฮะผม สับ สับเอออ่ะกลับมาต่อเลยไปเปิดเพลงฮะ เพลงนี้ชื่อเพลง Life is Showtime ฮะของคาเมนไรเดอร์วิซาร์ ตัดไม้ไปทำรั้วฮะเพื่อเลี้ยงม้า ผมค่อนข้างโปรดปรานคาเมนไรเดอร์แล้วก็ฮะ โปเกมอน โดยเฉพาะเขตเขตโฮเอ็นรีเมคละรีเมคละ เขตโฮเอ็นก็คือเขตเอ่อ เขตบาจามุฮะ เราจะลองข้ามนี่ดูฮะได้ไหมไม่ได้ ขอบคุณมากต้นไม้ มาพยศ หมดพยาหมดพยา ฉันมีเดบอนนะมะสนใจกันหน่อยเซ่จะมาน้อย เลือดน้อยแมวเราไม่สนใจมามากระจอกฮะ มาจีกะโชทาม ไม่รู้ได้ยินเพลงหรือเปล่านะฮะ มีแต่มาเท่ๆ เนี่ยฮะถึงว่า โอ้มันไม่ ไม่เชื่องรอแป๊บ รู้สึกน่าจะเป็นวิลเลจหรือเปล่า จีก็ชอบไปกันโล ผมหิวมากเลยตอนนี้ งบ โอ้ผมบอกแล้วฮะต้องเป็นยุคเหล็กซะแล้วล่ะยุคเหล็ก ก็มาจิกาโชทา เฮนชิน เก็บไดมอนด์ก่อน ว่าจะมาจิกาเจมิโรกา จะมาฉันเห็นธงแปลกๆบริเวณนั่นน่ะ การ์ตูนที่ผมผมกำลังติดการ์ตูนเรื่องนี้งอมแงมเลยฮะ อะไรนะ อืม การ์ด อะไรนะฟิวเจอร์บัดดี้ไฟฮะเกการ์ดบัดดี้ไฟ เป็นการ์ดเป็นเกมการ์ดที่ผมรู้สึกมัน ยังไง ใน YouTube ไม่น่ามีหรอกฮะ ถ้ามีก็บอกกันหน่อยก็ดีฮะ มาจริงกัน มาเลยเรื่องนี้ผมรักเลย เราจะทำคอกม้าไว้ไหนดีฮะ ตรงนี้แล้วกันฮะไม่ห่างไกลบ้านนัก อุเพลงจบ ต้องประหยัดไม้ฮะ
きっと必要不可欠のエナジー心のため夢と予想意味で裏切ってくれるもの
หนีไปก่อนนะน้องม้า เนี่ย ตะกี้ผมเห็นอะไรแบบ มาจิกะชอชา แมวตัวนี้ตัวนี้ไม่ถึก
疑ってみるよりも中に飛び込んでみたとできること考えてみればいいさ。結局裏表光浴びてるだけ不安という名の影戦い続けるのさ。
อ่ะให้ เรียบร้อยฮะ ก็ก็ก็ อะ อะไรเอ่ย เจนฮอส โอ้แบบไม่โหลด ผมตั้งชื่อมันว่าฮอสอะฮอส ฮอส โย ซอมบี้ แกต้องเจอฮอสฉันหน่อย ชิ โดดข้ามแม่น้ำ นั่นแหละฮอส ไปเลยฮอสมองทำไมฮอสมีอะไรเหรอฮอส ฮอส ฟันดี เป็นไรฮอส ผมได้บอลมาผม นิดนึงแล้วกันฮะ leonnekung ประดูทองคำ ทีนี้ปลูกแครอทนะจมู ก็จะเอาแกมาเลี้ยงด้วยนะจมูเอ้ย มาที่ก็มาที่ก็มาที่ก็เจ้าจ้า เลยไปตามหาเจ๊กันนะเจ้าหมูไอ้เจ้าม้าเจ้าฮอส นั่นชื่อแกนะฮอส ฮอสชื่อของนายคือฮอส เหลือเศษสองอัน ฉันต้องเอาเตียงไปด้วยนะฮอส ทรงจำที่ดีๆฮอสใจเย็นฮอส พรุ่งนี้ค่อยว่ากันฮอสจะเอาเตียงไปด้วยดีไหมเนี่ย ทำเซตดีกว่า อืม จะลงทำแล้ว ฮอสเป็นไงบ้างวันนี้ อาทิตย์ตกดีแล้วฉันต้องการปลูกกระบองเพชร ฉันล่างไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เปิดเพลงก่อน มาจีกับมา พร้อมหรือยังฮอส ฉันต้องการทอชจำนวนเยอะหน่อย
まるで月と太陽重なる時の衝撃、誰だって奇跡信じてみたい。時のまま流れる手も足も出ないルーティンねえ、それじゃ息も詰まっちゃうからきっと必要不可欠のエナジー、心のため夢と予想意味で裏切ってくれるもの。マジックタイムトリックじゃない魔法ヒーロー半端ねえぜ。記憶のルーツも繰り込んで希望を救い出せ。 Love is your night どれきりの運命と愛
ไปกันเลยฮอสฉันต้องไปสำรวจฉันต้องการสำรวจที่นั่นนะ ฮอสเออฮอส ฮอสขึ้นมาฮอสฮอส ฮอส ขึ้นบอกฮอส อ่ะน้องริวเล่นโดตา ปึ๊บ ไปฮะ เราจะไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคอะไรทั้งสิ้นฮะนี่ฮะพีระมิดที่เราเจอฮะ ผมก็ไม่คิดไม่นึกไม่ฝันจะเจอพีระมิดนะฮะผมอยากเจอวิลเลจมากกว่า เราเจอเมืองหิมะแล้วทุกคนฮะ ปรับไฟไว้เฉยฮะมันจะได้สว่างฮะ โอ้แหลก เดี๋ยวนี่กับฮอสของเขา จะไปเที่ยวได้ไกลแค่ไหนกันนะ โอ้ใจเย็นฮอสใจเย็นใจเย็น frame rate frame rate แป๊บนึงนะฮอสรอแป๊บนึง นั่นแย่มากเลย
常に高く目の前で届かない。だけどショーは待ってくれない。幕が上がればやる気の終わりま
ว่ามันยากผมผมว่าเรากลับกันดีกว่า ฮอส ต่อให้เจอบ้านมิตรก็ไม่พร้อมสู้หรอกตอนนี้ ไก่ เจ้าไก่น้อย ฮอส ค่อยมานะเจ้าเจ๊ ฉันค่อยๆรอนายนะเนี่ย เจ้าแจ้ แจ้ มานี่ มันยากมากเลยมีเชือกล่ามทีเดียวก็จบแล้ว มานี่ สนใจกันหน่อยเซ่ ฮอส พยายามนะฮอส พยายามกลับบ้านดีๆ อย่าทิ้งระยะห่างมากเกินไปฮอส แจ้สองตัว เยี่ยมฮะ โอ้ผมเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรไก่ดีไหมเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะว่าไก่ชอบอยู่ไบโอมน้ำเน่า ฉันต้องการแค่สองตัวนะ หลายๆตัวก็ดี เจ้าไก่พอเข้าใจไหมว่าฉันต้องรีบกลับบ้าน จะต้องจำหน่อยจำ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 บึดจำบึด ตัวเดียวให้มันออกไข่ก็ได้ โอ้ shit กลับบ้านกันเถอะฮอส อี พี สองผมจะตั้งชื่อว่าฮอส เออฮอส อย่าทำอะไรสักฮอสควิดสควิดอย่าทำอะไรนะ ฮอสน้ำฮอสขึ้นบกฮอส โอเค ผมถ้าผมเอาฮอสเก็บผมจะจบคลิปแล้วนะครับ ฮอส พังอาด เลือดของฮอสมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลือสิบเอ็ดสิบเอ็ดหัวใจนะฮะ อยู่ในระดับถึกไหมเนี่ย เอาฮอสไปปังคุณผู้ชมหน่อย ฮอส อ่าสำหรับวันนี้กับผมนายleonnekungและฮอสขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ